ประกาศ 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 นี่คือเสียงผู้ใหญ่บ้าน ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ลูกบ้านที่เคารพ มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ มาดูผลหวยฮานอยนะครับวันวันที่สิบหกนะครับผม วี ไอ พี นะครับ ว่าพิเศษนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ด กับเก้าศูนย์ ไม่ถูกครับผม ปกติครับรอบปกติเจ็ดแปดเก้ากับสี่สองนะครับ ถูกนะครับแปดเก้าตรงๆเลยสี่สองก็ตรงๆนะครับ วี พี ออกสองสองเจ็ดกับหนึ่งสองสรุปแล้วไม่มีครับ คือถูกอรอบปกตินะครับ แปดเก้า กับสี่สองนะครับ มีใครถูกไหมครับถ้าถูกแล้วก็ยกมือด้วยนะครับตามต่อครับ นะครับมาดูแนวทางหวยฮานอยนะครับสามนอยเหมือนเดิมนะครับผม ประจำวันที่สิบเจ็ดเมษายนหกสี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างไปกลับด้วยถ้าถูกใจก็นี่ครับเห็นไหมครับ กดให้ด้วยนะครับปุ่มสีแดงๆครับ ผมมาให้เด่นกับเก้านะครับ เด่นสี่กับเก้าครับผม สี่ศูนย์เราบอกด้วยสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก อย่าลืมสี่เก้าครับผมให้เด่นสี่กับเก้าผมเลยให้สี่เก้าด้วยทุกอย่างไปกลับนะครับผม เก้าก็ประกอบด้วยนะครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกครับผม ผมมีชุดกันนะครับชุดกันกันชุด หุ้มเกาะด้วยนะครับ เด่นศูนย์นะครับผม ศูนย์ก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับเผื่อ แล้วก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าครับผม ผมมีมาให้สามตัวด้วยเด้อ จากกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผม สามตัวนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ สี่เก้าสอง ศูนย์เก้าสี่ เก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้า ถ้าใส่ตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัดเอาสองตัวก็ได้เด้อ นี่นะครับสำคัญที่สุดไฮไลท์ที่สุดนะครับ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอการจะตกนะครับโควิด สิบเก้า มาแล้วนะครับผมดูแลปกป้อง กันดีๆเด้อ ใส่แมสใส่หน้ากากถุงพกถุงยางอนามัยนะครับไปไหนมาไหน ที่สำคัญเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ สแคปหน้าจอไว้นะครับ บ๊ายบายครับฝันดีครับ